สวัสดีครับ ผมมดสนิมกังระยองครับผม ที่นี่เราอยู่กันที่โรงแหนมสดสนกนะครับ นี่คือรายการโบราณวาไรตี้ทีวีทีวีของคนหัวโบราณครับ ผม ดำเนินรายการคนเดียวก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีพิธีกรร่วมอีก2ท่านครับแต่เดี๋ยวจะประจำกับ รายการของเราครับโบราณวาไรตี้ทีวีครับผมก็คือคุณแจ็คกงจาวาแล้วก็ คุณบู้หนองสองห้องครับเดี๋ยวจะอยู่กับเรา ทุกๆเทปครับทุกๆเทปครับผม ฮะส่วนวันนี้ก็เป็นเทปแนะนำรายการให้ทุกๆท่าน ติดตามพวกเราเราจะนำเสนออะไรก็ได้ครับที่ว่า เป็นของโบราณคือของใช้ส่วนตัวของใช้ทั่วไปหรือยานพาหนะต่างๆที่เก่าโบราณเดี๋ยวเราจะนำเสนอทุกอย่างแต่เราจะยึดหลัก ในด้านวาไรตี้แล้วก็ เฮฮาซะส่วนใหญ่ครับคือ ฝากพี่น้อง ติดตามพวกเราด้วยครับโบราณวาไรตี้ทีวีทีวีของคนหัวโบราณครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ
ลองดูสักหน่อยไม่ได้ชวนใครไปบ่อยๆใครอยากให้น้องนั้นมาด้วยกันรับรองคนดีจะ happy กันทั้งวันนะเรามาผูกสัมพันธ์กันที่บางแสนนะบางอ่อน
แสนเป็นดินแดนจะรักใครที่